ส่วนตรงนี้ต้นอยู่กับรุ่นที่พิเศษที่สุดของ Petrof ครับ เรียกว่าได้เป็น The Highest Series เลยก็ว่าได้นะครับ P135 K1 จาก Highest Series ครับผม ตัวนี้เนี่ยครับ ความสูงเขาจะอยู่ที่ 135 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างจะอยู่ที่ 146.3 เซน แล้วก็ความลึกจะอยู่ที่ 60.6 เซนติเมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักของน้องคนนี้ก็คือจะอยู่ที่ 256 กิโลกรัมครับผม เอาจริงยังอยากเล่นต่อเลย <laughs> ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือเขาจะเป็น upright ที่ขึ้นชื่อว่า Concert Upright ซึ่งครั้งแรกที่เต้นสัมผัสตัวนี้เนี่ยครับสัมผัสได้เลยรู้สึกว่าถ้าหลับตาเล่นนะฮะทำให้รู้สึกเหมือนเรากำลังเล่นแบบแกรนด์เปียโนดีๆอยู่ในคอนเสิร์ตเลย เสียงที่มันดังก้องกังวานมีมิติมีน้ำหนักมากขึ้น รวมถึงเสียงโทนสูงที่มันรู้สึกเหมือนแบบ ทั้งสดใส แล้วก็อ่อนโยนในคราวเดียวกัน คือมิติมันสวยงามแล้วก็มีหลากหลายมากๆครับ ไม่แปลกเลยที่ได้ชื่อว่า Upright Concert เอาล่ะ มาพูดถึงเรื่องจุดเด่นของรุ่นนี้กันบ้าง จะเห็นว่าอย่างแรกเนี่ยเขาจะมีตัวที่เรียกว่า Top Front Panel นะครับที่สามารถลองดูดีนะครับ เปิดแบบนี้ปุ๊บ ซึ่งจะทำให้เห็นว่าเสียงจากข้างในตรงนี้เนี่ยครับสามารถส่งผ่านออกมาได้อย่างชัดเจน ไม่มีการแบบบดบังเลย แล้วก็จะเป็นที่ตัวนี้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่า floorboard ที่จะมีการแบบปล่อยลงมาอย่างสบายๆนะครับ เป็น mechanic ของเขาเลย นี่ก็คือเคล็ดลับที่ทำให้ได้เสียงที่คุณภาพสูงสุดเหมือนกับแกรนด์เปียโนตัวหนึ่งเลยครับ